ได้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวแบบไม่ทันตั้งตัวบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศงานแต่งประเพณีต่างจังหวัดนะคะ ว่าเป็นยังไง ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งหน้าเจ้าสาวกันก่อนนะคะ บอกเลยว่าตื่นเช้ามากๆเลยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นอนเลยนะคะ น้องเตยก็กำลังรีดผ้าค่ะ เจ้าสาวหน้าผมขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ finish look สวยมากเลยทุกคน ชุดที่ใส่ก็คือจะเป็นชุดพื้นเมือง แต่ว่าจำชื่อชุดไม่ได้นะคะ ว่ามันชื่อชุดว่าอะไร เนยก็คือแต่งตัวเป็นคนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยขอไปนอนก่อนช่วงตี 3นะคะ คือไม่ไหวจริง ลุกออกมาตี 5ค่ะ เพราะว่าเขาไปปลุกอีกรอบนึง เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยก็คือใส่ชุดง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีผ้าถุงค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อสีขาวเสื้อสีขาวอันเนี้ยเนยเอามาใส่กับกางเกงนะคะ
จริงๆ
แต่ว่าพี่บอกว่าเออเนี่ยไปช่วยเป็นเพื่อนเจ้าสาวหน่อย โอเค เราก็เลยมีชุดนี้พอดีก็เลยได้ใส่กับผ้าถุงพอดีเลย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นผ้าถุงของแม่เนยนะคะ เนยใส่ไม่ได้ทุกคนคือมันเล็กมาก แต่ละคนก็คือเริ่มเตรียมตัวกันแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นงานเช้าเนาะค่ะ
มา
finish look เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ วันที่ 1 มกราคมดิฉันได้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวว่ะทุกคนตื่นเต้นเนาะชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวมาก่อนนะคะ เพราะว่าปกติก็คือไปร่วมงานอย่างเดียว ช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีสงฆ์ค่ะ ก็คือจะทำบุญแล้วก็ถวายเพลพระนะ หลังจากที่เราทำบุญช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะฟรีสไตล์ก่อนเล็กน้อย ให้พระท่านฉันอาหารก่อนเนาะ เนื่องจากดิฉันเนี่ยตื่นเช้ามากแล้วก็หิวมาก ก็คือแบบว่าเอ้ยอดใจไม่ไหวก็คือให้น้าเนี่ยไปทำกับข้าวมาให้นะคะ ดิฉันก็คือนั่งกินพร้อมกับพระฉันเลย แต่ดิฉันก็เดินมากินที่บ้านตัวเองนะทุกคน พอได้เวลาเนี่ยเขาก็เรียกรวมญาติค่ะ ก็คือถ่ายรูปกันหนึ่งกลุ่มยายทองสุกก็คือเป็นเจ้าแม่จัดแจงนะคะ ในงานนี้ พอถึงฤกษ์ยามงามดีแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาแห่ขันหมากค่ะ
จริงๆ
เจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยต้องอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าเพื่อนเจ้าสาวแบบดิฉันก็คือติดคอนเทนต์ไง ก็คือต้องออกมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูนะคะ ว่าประเพณีที่บ้านเราเนี่ยก็คือเป็นประมาณนี้ก็จะมีกั้นประตูเงินประตูทองตามปกติตามประเพณีเลยนะคะด้านในก็จะมีเจ้าสาวหนึ่งท่าน แล้วก็เพื่อนเจ้าสาวอีกหนึ่งคนนะคะ รวมกับเนยก็คือเป็นเพื่อนเจ้าสาวสองคนแกเชื่อป่าว่ายายทองสุกกับป้าดิฉันคือดีใจมาก เพราะว่าในชีวิตนี้ไม่คิดว่าหลานอาจจะมีแฟนเว้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็คือภูมิใจแล้วพอถึงพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ก็จะมีการโยนข้าวโยนดอกไม้เนาะเสร็จแล้วก็ปอกไข่นะคะ แล้วก็ทำนายไข่ว่าโอเค ไข่ลูกใบนี้เป็นยังไงอะไรยังไง หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ ก็มาสู่ขั้นตอนของการผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ โดยการผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ ก็คือจะเริ่มจากทางญาติฝ่ายหญิงก่อน ซึ่งการผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยแหละก็คือจะได้เป็นเงินรางวัลของดิฉันนะคะ แต่ว่าโดนป้าเอาไปค่ะ เงินผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยก็หารๆแบ่งกันไปนะคะ ช่วงเช้าได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวส่วนตกบ่ายมาก็คือเป็นนักล้างจานมือทองค่ะ